ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เครื่องดื่มผสมวิตามินและโสมตรา Dragon Spirit เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในกลุ่มที่ 2 นะครับ วันนี้นอกจากคณะกรรมการแล้วเราก็ยังมี ประธานฝ่ายคอมเมนต์เยาวชน
นี่นะฮะน้องเบลน้องโบน้องกีตาร์นะครับ
ลุกมือไหว้ด้วย
เอาละฮะรอบนี้2ดาวชิง3ดาวมีใครกันบ้างขอเชิญทีมแรกผู้มีฝีมือทีมพี่บะ
พร้อมแล้วครับพี่นกครับน้องแซลมอนนะครับมีแฟนคลับมี FC ตามมามากมายวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องแซลมอน
ก็ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศค่ะ
ถ้าเกิดเราชนะรอบนี้นี่ไม่ถึงว่าเราจะเข้าไปรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ค่ะ
พร้อมลุยเลยดีกว่าไม่อยากจะคุยอะไรกันมากเดี๋ยวกลัวน้องเขาจะเสี่ยงหมดนะพบกับน้องแซลมอนข้างในเลยจ้า
เอาละครับมาเลยแซลมอนนี่เป็นปลาชนิดหนึ่งที่เนื้อสีส้มๆเคยกินเป็นปลาดิบ
ครับผมเคยกินเหรอพี่ โอ
และหนูช้อบกินปลาแซลมอนไหมคะ
ชอบค่ะ
ลูกคนมีตังค์อะลูกคนมีตังค์กินปลาแซลมอน
อร่อยเหมือนกัน
ไอ้บ้ากินห่อหมกห่อหมก
ตอนนี้อายุ 13 ปีชนะมาแล้ว2ดาวคราวที่แล้วโดนคอมเมนต์ให้แก้ไขอะไรบ้าง
ก็เรื่องจังหวะค่ะบอกว่าให้หนูใจเย็นๆค่ะแล้วก็คอยฟังจังหวะดีๆค่ะแล้วให้ตรงจังหวะแล้วก็เรื่องคำชัดก็ต้องเอาไปปรับปรุงค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูว่าหลังจากรับคอมเมนต์จากคณะกรรมการแล้วมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าและคณะกรรมการทางเยาวชนได้คอมเมนต์อะไรไปบ้างคราวที่แล้ว
นี่
โอ้ยเยาวชนไม่ต้องมาเก็บใส่หัวสมองหรอพี่
พูดได้เลยพูดได้เลย
คราวนี้
ไหนก็ละ
ว่าไงคะ
อันนี้เนี่ยรู้ไหมอันนี้เขาเรียกว่าความฟังการดูแบบบริสุทธิ์ใจมีทางเขาติอะไรจำได้ไหม
จำได้ค่ะเขาบอกว่าตรงลูกเอื้อนไม่ชัด
ทางนี้นึกซะว่าเด็กข้างถนนมาวุ่นวายอะไรแค่นั้นเราอย่าไปคิดอะไรมากนะลูกนะ
คราวนี้เราไปปรับเอาเพลงอะไรมาแข่ง
ใครมีปืนเถื่อนค่ะ
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหล กจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจริงไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้า คนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นเล่น หลอกลิ้นได้ชิม สิ่งลวงพอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อโต เถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จริงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือจริงให้เนื้อกระจายแค้นนะผู้ชายขี้ไม้ ทำลายใจฉัน
ดูสบายขึ้นเยอะดูร้องแบบสบายขึ้นเยอะใช่ไหมครับท่านประธานฝ่ายเยาวชนครับ
ผมเห็นแล้วว่าการร้องการเอื้อนเอ่ยของเขาเนี่ยแทบ 100% ทั้งนั้น แต่ถ้าผมจะกล่าวออกไปมากกว่านี้
ครับ
ผมก็ความรู้คงไม่เท่ากับ ผู้ใหญ่ทั้ง3ท่านนี่นะครับผม เอาอันดับแรกซะก่อนเลยนะ
เชิญครับผม
ครับว่าไงครับ
ดร.เบล
เสียงเพราะมากค่ะ ต้องชื่นชมจริงๆนะคะ หนูว่านะคะ ยังไงอนาคตของพี่แซลมอนก็ต้องดีแน่นอนค่ะ ต้องขอชื่นชมจริงๆ ก็ขอให้โชคดีนะคะ
คนนี้ต่อไปเลยต่อไปเลย
ผิดนิดนึงก็คือไมค์ติดปากไปนิดเดียวค่ะ ก็ขอชื่นชมนะคะ ร้องเพราะมากเลยค่ะ
ใช่ร้องเพราะแต่ไม่ติดปากนะจำไว้นะต่อไปท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับผม
ครับผม
ก็นะครับพี่แซลมอนก็ร้องดีครับเสียงใสเพราะ แล้วก็แก้วเสียงเพราะครับแต่ว่ามันจะมีตอนหนึ่งตอนคำว่า คุณอะไรนะ
เอ้าคุณจะไปรู้ไหมเนี่ย คนอะไรคนอะไรคนอะไร
ตอนคำว่าคนนะครับมันจะกลายเป็นแบบโคนมันจะไปกลายเป็นแบบว่าโคน
คนใจร้าย อ๋อเป็นโคนไป
อ๋อ
มันต้องเป็นคน
ไม่เขาเรียกว่า
โอ้โห
อ่า
ไม่ได้ปิดคำ
โอ้โหนี่ฟังละเอียด
ครับ
ไม่ได้ปิดคำนะ
โอ
ครับ
มีไหม้มีไหมไม่รู้นะมันนี้ไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่รู้
ต้องโอ้โหมีให้ลอง
ลองร้องลองร้อง
โอ้โหมีให้ร้อง
ร้องด้วย
มีให้ลองร้องด้วย
ใหม่อีกเหรอ
เราให้ร้องใหม่หน่อยนึงเป็นคนใจร้าย
ยิ่งใหญ่เหลือเกินพอนั่งตรงนั้นแล้วยิ่งใหญ่มาก บังคับให้เขาร้องมงร้องไหม
เดี๋ยว
ไม่ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ต้องไปฟังคนให้คะแนนจริงๆอยู่ทางนี้
เอาคะแนนดีกว่าลูก
พ่อไวยพจน์ศิลปินแห่งชาติครับ
ก็ต้องฟังอาจารย์พี่เขาบ้าง แม่เขาคอมเมนต์ได้ดีมากหนูแซลมอน วันนี้หนูทำได้ดีสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยหนูไพเราะเพราะเพลงมากมันก็จะมีบางตัวที่ ร้องไม่ถึงตัวโน้ตประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่น่าเกลียดโดยรวมแล้วก็ขอให้
จันแดนบุรีรัมย์ครับ
ไซมอนหลังจากที่ได้ฟังคณะกรรมการหนูพัฒนาขึ้นเยอะนะจังหวะจะโคนการร้องทิ้งห่วงได้พอดีพอดีแต่สำคัญพอ intro จบปั๊บคำแรกนี่ต้องขึ้นในชัดคำว่าใครอย่างเงี้ยนอกนั้นถ้ารวมภาพรวมก็ดีดีดี
หนูละมุนละไมขึ้นเยอะที่อาจารย์บอกว่าหนูใจเย็นๆน่ะถูกแล้วมีอีกนิดๆหน่อยๆที่ยังจัดประโยคไม่ลงตัวรอฟังเพื่อนอีกคนครับ
ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาขึ้นเวทีอีกหรือเปล่าฝากอะไรสักนิดนึงครับ
ฝากทุกๆคนนะคะช่วยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหนูด้วยนะคะ
น้องแซลมอนคู่แข่งของน้องแซลมอนคือใคร
ปลาดุก
ปอย
อ๋อ
น้องปอย
ปลาดุกมาจากไหน
เอาก็บึ้งปลาแซลมอนกับปลาดุก
ชุมทางดาวทอง